สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีกันย์จะเป็นคนที่มีความน่ารักนะคะ มีความเป็นมิตร เป็นคนค่อนข้างบอบบางนะ เป็นคนที่รักการเรียนรู้มากๆนะคะ รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ มีสติปัญญาดีมากนะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของ ธาตุดินนะ ผู้ที่มีความมั่นคง ผู้ที่เป็นลักษณะของครูบาอาจารย์นะคะ มาดูกันการงาน การเงิน ความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นการไกด์ไลน์ให้กับชีวิตนะคะ อย่าเอาไปตัดสินประเด็นใหญ่ๆนะ เพราะว่ามันไม่ใช่การ ดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นการดึงดูดพลังงานโดยรวมของคนราศีกันย์นะคะ คุณลองฟังดูนะว่าพลังงานหลักแล้วก็สิ่งรอบข้างมันเป็น พลังงานของคุณไหมนะคะ ถ้ามันมีความใกล้เคียงก็อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้นะ มาดูกันนะคะ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ใบแรกนะคะ 8 ดาบนะ มีเรื่อง ที่ต้องให้คุณคิดเยอะคิดมากตัดสินใจอยู่หรือเปล่าคะ ในช่วงนี้มันเหมือนว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนติดอยู่กับที่ติดอยู่กับบ้านก็ได้นะ สิ่งรอบข้างของคุณคือพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ชายสูงวัยมีอายุ เจ้านาย สามี หรือคนต่างชาติ เกี่ยวข้องมากๆ เป็นพลังงานของดิสนีย์เกิดขึ้นนะคะ ได้มีการเป่าประกาศบางสิ่งบางอย่าง ได้รับรู้ข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่าง นะ ตัวคุณเองเป็นช่วงเวลาที่จะได้รู้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะรู้นะคะ The Empress นะ ไพ่ใหญ่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือตัวคุณก็ได้นะ ที่สถานการณ์ตอนนี้เป็นพลังงานของไพ่คู่ไพ่ใหญ่เกิดขึ้นในสำรับเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะ ที่เป็นคนที่มีความร่ำรวย อีกคนนึงก็จะเป็นพลังงานของคนที่ เป็นคนมีอำนาจ ข้าราชการตำรวจทหารชั้นผู้ใหญ่ไปเลยนะคะ หรือชาวต่างชาติ นะ พื้นฐานของคุณนะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่รักความยุติธรรม มีความมุ่งมั่นนะ เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ ไพ่พลังงานวันนี้ของชาวราศีกันย์ค่อนข้างโดดเด่น ทั้งมีอำนาจ ทั้งมีความสุข มีความมั่นคง มีความร่ำรวย นะคะมาดูกันต่อว่าพลังงานอะไรจะขึ้นมาอีกบ้าง The Tower คือมีความ กระทันหันเสียหายหรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้อง The Tower หมายถึงพลังงานของคนที่อาจจะทำงานในลักษณะของ งานก่อสร้าง งานที่เกี่ยวกับวางแผนโครงสร้าง สร้างตึกสร้างอาคารนะ งานที่ต้องประมูลงานที่เกี่ยวข้องกับ งาน Construction หรือ Real Estate ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังไปดีลกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจ นะ คุณจะได้รับการเป่าประกาศบางสิ่งบางอย่าง บางคนประมูลงานนะคะ ในเดือนนี้ของคุณคุณอาจจะได้รับการเป่าประกาศ คุณจะมีทางเลือกเข้ามานะ มีทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะคะ และเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ตัวคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆนะคะ สร้างความร่ำรวยมากๆนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มาดูกันนะ ตัวตนของคุณในเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีเรื่องเครียดกังวลใจบางสิ่งบางอย่างที่ยังหาทางออกไม่ได้เหมือนแบบ ความคิดของคุณมันมืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดเครียดอะไรนะ แต่สถานการณ์ของคุณ พลังงานรอบข้างของคุณคือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เกี่ยวข้องกับตำรวจทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มากๆ หรือ เกี่ยวข้องกับ นักการเมืองได้ นักการเมืองท้องถิ่นได้ หรือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ MD หรือแบบ CEO CFO อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ และพลังงาน โดดเด่นมากๆทั้ง ไพ่ใบใหญ่ออกมาหลายใบด้วยกันเลยนะ เป็นพลังงานหลักเลยนะคะ The Tower บางคนทำงานสายงานแบบ งานโปรเจกต์ งานโครงการ งานก่อสร้าง งานประมูลงาน ถ้าคุณกำลังคิดเยอะคิดมากในประเด็นนี้นะ เรามองว่าคุณจะได้รับความชัดเจนเกิดขึ้น มีการเป่าประกาศ คุณจะได้งานนี้ นะ เพราะว่ามันขึ้นแบบ ไพ่ดีรอบข้างคุณหมดเลยอ่ะ คุณมีทางเลือก มีตัวเลือกเข้ามา อาจจะเป็นการงานของคุณก็ได้ นะ ถ้าเป็นงานก็จะมีงานที่ มีหลายงานอะมีทางเลือกเข้ามา ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานต่างประเทศ บริษัทที่มีความมั่นคง คุณบางคนนะคะก็ได้งาน เป็นงานข้าราชการ งานที่มีความมั่นคงนะ บางคนได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ย้ายตำแหน่งปรับระดับขึ้น นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ บางคนสอบข้าราชการเรามองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานนี้ นะมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น แล้วก็มีพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่รอบข้างนะ เรามองว่าเกี่ยวข้องมากๆนะคะกับ ตำรวจข้าราชการผู้บริหาร ผู้ที่ถืออำนาจนักการเมืองก็ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณปรารถนาที่บางคนทำงานเหมือนที่เราพูดไปเนาะงานประมูลหรือว่าการสมัครงานที่ คุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะเรามองว่าคุณจะได้ปรับตำแหน่ง แบบกระทันหันด้วย หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแบบ กระทันหันนะ เป็นดิสนีย์นะคะ Judgment คือการประกาศ แล้วก็เป็นความลับสวรรค์ด้วยสำหรับ มันเป็นผลของอดีต เป็นผลของการกระทำ เป็นกรรมดีกรรมชั่วนะทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่คืออนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ แล้วก็ เรามองว่าตัวตนของคุณในช่วงนี้ คุณใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ มันทำให้คุณปวดหัว มีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เพราะว่า เป็นพลังงานของคนที่มีอำนาจเกิดขึ้นนะอำนาจอยู่ในมือของคุณนะ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ อดีตที่ผ่านมาของคุณมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณ จะต้องตัดสินใจอะนะคะ แล้วก็พลังงานรอบข้างของคุณนะ คู่รักคนรักหรือคนในครอบครัวเป็นพลังงานที่ดีนะคะ มีความรักใส่ใจกัน มีความอบอุ่น มีความมั่นคง มีความร่ำรวยนะ ค่อนข้างดีในลักษณะของ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นไพ่คู่เกิดขึ้นนะ บางคนมีโอกาส ตกลงปรงใจนะคะ สร้างครอบครัวร่วมกัน ตัดสินใจโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกันก็ได้ เพราะว่า Temperance คือการโยกย้ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ บางคนได้เดินทาง เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว ใกล้ๆแหล่งน้ำ ข้ามจังหวัด ข้ามอำเภอ ข้ามทวีป ได้เดินทางเกี่ยวกับ เครื่องบินอะไรประมาณนี้ได้ เดินทางไปพบไปเจอกัน นะ เรามองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ที่ออกมาดีนะ อีกกรณีหนึ่งคือสิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนนะคะ คือ The Tower มันหมายถึง อารมณ์ด้วย ค่อนข้างโมโหเหมือนกันเมื่อมันมาอยู่ใกล้ๆกับ The Emperor นะคะ คือค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เหมือนแบบบางครั้งต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองด้วย เพราะว่า ค่อนข้างดุเหมือนกันนะ ในเดือนนี้มีอำนาจในการตัดสินใจ เป็นคนดุเคร่งขรึมนะคะ มีมาดเข้ม มีอำนาจในมือนะ ก็อาจจะต้องปรับ balance อารมณ์ตัวเองนะคะไพ่บทสรุปของคุณคือ หากอารมณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เกรี้ยวกราดนะ บางคนนะคะ ก็ปรับสมดุลอารมณ์ตัวเองนะคะ เรามองว่าก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ มีอะไรที่คุณจะรู้อีกบ้าง ควรจะทราบอีกบ้าง การเงินไปแล้วเนาะ การเงินก็มองว่าพลังงานการเงินของคุณอะ คือรอบข้างของคุณเป็นคนที่มีความสุข มีความมั่นคง มีงานที่มั่นคง คุณพยายามอยู่นะในเรื่องของการเงินการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ไพ่ออกมาบอกว่า พยายามสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองไปอย่างต่อเนื่อง นี่คือการพัฒนา ทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและความสัมพันธ์นะ มันค่อนข้างที่จะ ไปอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ บางคนมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาด้วยนะ มีทางเลือกเข้ามา The Lover คือความสัมพันธ์ที่มีทางเลือก การงานก็มีทางเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการดูแลตัวเองมากๆเลยในรูปร่างหน้าตานะคะ หุ่นเหินอะไรเงี้ยนะ บางคนค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้คือเหมือนแบบ มีความสุขความ อุดมสมบูรณ์มากๆ รูปร่างหน้าตาเลยค่อนข้างที่จะแบบมีเจ้าเนื้อขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนาะ ไพ่ก็บอกว่า ปรับสมดุลออกกำลังกายดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเองนะคะ ไพ่คู่เกิดขึ้นหมายความว่าบางคนที่เป็นสามีภรรยากันหรือเป็นคู่รักคนรักกันเนี่ยมีโอกาสตั้งครรภ์นะเตรียมเพศคือเป็นคนที่มันแบบเป็นพลังงานของความเป็นแม่ นะคะ ความเป็นแม่ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีบุตรมีลูกเรามองว่า คุณก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะ แต่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การเดิน การ ไปไหนมาไหนใช้รถรายานพาหนะอะไรอย่างนี้นะ อาจจะต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ มีอะไรอีกบ้าง บางคนเป็นช่วงเวลาที่ อยู่คนเดียวนะ เหงาเหงาอยู่คนเดียวติดอยู่กับที่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ คือเรามองว่า8พลังงานตัวตนของคุณอะ บางคนชอบอยู่บ้าน ชอบอยู่ห้อง ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้ติดต่อใครก็ได้ นะคะ บางคนรู้สึกเหงา นะ เป็นพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ใช้ความคิดอยู่ ค่อนข้างคิดเยอะ ความพยายามนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรที่เข้ามาในชีวิต การเงินการงานความรักนะ ตัวคุณเองเป็นแบบคนที่มีความพยายามมากๆ ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเองนะ ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ทุกๆครั้งเลยนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ใช้ความคิดเยอะ นะ คิดเยอะแต่ยังไม่ลงมือทำ นะคะ บางคนบางกรณีอาจจะคิดในเรื่องของการเงินการลงทุนก็ได้เว้ยฉันจะทำอะไรต่อดีนะ จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรต่อดี จะทำมาหากินอะไรต่อดีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ กำลังคิดอยู่ใช้ความคิดอยู่นะคะ แล้วไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะต้องลงมือทำนะ คุณอยากได้งานที่มั่นคง คุณอยากมีอาชีพที่มั่นคงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของคนที่กำลังใช้ความคิดอยู่นะ แล้วก็ต้องลงมือทำนะคะ เนี่ยคุณเห็นไหมว่า ไพ่ใบนี้นะเป็นตำแหน่งของ การแก้ไข หากคุณกำลังคิดพิจารณาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินการลงทุนไพ่ก็บอกว่า คุณจะต้องลงมือทำ นะคะทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพหรือความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ คือมันจะถูกพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับคุณ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไพ่ใบใหญ่ของคุณค่อนข้างหลายใบด้วยกันเลยนะ ไพ่แบบไพ่ใหญ่เกิดขึ้นแบบ หลายใบมากๆนะคะ เป็นราศีที่มีพลังงาน energy แบบ หลากหลายไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ มีอะไรอีกที่คุณควรจะทราบ ขอคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับ คุณเพิ่มเติมอีกบ้าง ตัวคุณนะ เป็นคนที่เข้าใจชีวิตนะคะ เข้าใจสัจธรรมของชีวิตเลยนะไพ่ใบนี้คือคนที่ แยกแยะได้อันไหนผิดอันไหนถูกนะคะเพราะว่าข้างหลังของเขาเนี่ยคือคนที่ มีทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะ คือชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ มีทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะคะอยู่ที่ว่าเราจะมีด้านไหน มากกว่ากันซึ่งตัวคุณอะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ เข้าใจชีวิตนะ แล้วก็เป็นสายปฏิบัติคนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ทำสมาธิ นะคะเป็นสายปฏิบัติคนหนึ่งเลยนะเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะใบนี้นะ ทำสมาธิปล่อยวางนะคะแล้วก็เข้าใจชีวิต เข้าใจ ทั้งด้านมืดและด้านสว่างของชีวิตเลยนะเป็นไพ่ที่ดีนะคะหลายใบด้วยกันที่ออกมาเลยนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ เนี่ย The Empress ก็เป็นพลังงานของความเป็นแม่สำหรับบางคนที่อยากมีบุตรมีลูก คุณมีโอกาสตั้งครรภ์นะ หรือมีโอกาสได้ไปตรวจสุขภาพนะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ปรารถนาอยากมีบุตรมีลูกนะ เพราะว่า The Emperor กับ The Empress คือไพ่คู่เกิดขึ้นไพ่ของการแต่งงานนะ ไพ่คู่คือหมายความว่าเป็นคู่ที่เป็นคู่กันนะคะ คู่ที่เหมาะสมกัน และก็ยังเป็นพลังงานของ Judgment เกิดขึ้นคือ เขาเรียกว่าเป็นคู่ของอดีตชาตินะ นะคะไพ่ใบนี้คือการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และบางคนปรารถนาอยากมีบุตรมีลูก คุณจะได้มีบุตร นะ คุณจะได้เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ มีอะไรอีก โห คุณได้ไพ่ธรรมะเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากๆ รู้การเกิด แก่เจ็บตาย ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาได้นะ พลังงานของคุณ คุณดูนะ มีไพ่ปฏิบัติขึ้นมาทั้ง2ใบด้วยกัน และคุณยังเป็นคนที่มีความพยายามมากๆในชีวิตที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า The Emperor คือคนที่คุมชะตาชีวิตของตัวเองนะ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน เป็นผู้นำครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่งานที่เราได้พูดไปคือ งานระดับแบบบิ๊กๆเลยนะ ตำรวจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ยศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหันนะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือ หาก มันเป็นดิสนีย์เกิดขึ้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คุณเข้าใจประมาณนี้ไหมคือ แล้วก็พลังงานของคุณอะติดอยู่กับที่ติดอยู่กับบางอย่าง นะ สำหรับบางคนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ตำรวจทหารข้าราชการหรือทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ เป็นเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นนะ เนี่ยมันเป็นการพันธนาการติดอยู่กับที่บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ เป็นผลมาจากผลของการกระทำดิสนีย์ตัวเนี้ย ไพ่ใบนี้คือโชคชะตาที่เกี่ยวกับผลของอดีต เกี่ยวข้องกับศาล ศาลคดีความที่เป็นแบบ การเป่าประกาศอะนะคะ แล้วก็ไพ่รอบข้างของคุณยังเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะ บทสรุปของคุณนะคือคนที่ เข้าใจชีวิตนะคะ ชีวิตมีทั้งด้าน มืด ด้านสว่าง คุณเห็นไหมข้างหลังนะคะ ตัวคุณเองปล่อยวางกับอดีตที่ผ่านมาได้ ทำสมาธิปล่อยวาง เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมของชีวิต เป็นสายปฏิบัติคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นการนั่งสมาธิ และบทสรุปของคุณยังได้ ผู้ที่ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเกิดแก่เจ็บตาย การเงิน ทรัพย์สินเงินทอง ปล่อยวางได้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากอะไรที่เข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้ที่คุณได้มาเจอคลิปของเราเนี่ย อาจจะด้วยความบังเอิญหรือว่ากดเข้ามานะ เราก็ มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ปฏิบัติดีคนหนึ่งเลยนะ หากคุณมีเรื่องเครียดกังวลใจก็เราก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ แล้วก็หากมีเวลาสำหรับบางคนก็ ปฏิบัตินะทำสมาธินะคะ ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา บางคน ปรารถนามีบุตรมีลูก จะได้บุตรที่ดีนะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ มาดูกันต่อนะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณเพิ่มเติม ไม่บังเอิญแน่ๆค่ะ คุณเห็นไหมคุณได้ไพ่ The Empress 2 ใบด้วยกัน คือคนที่มีความสุข มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับผู้หญิง ดวงนารีอุปถัมภ์ นะสำหรับผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าคุณมีแฟน แฟนคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆ เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ ดาวศุกร์นะคะ ถึง2ใบด้วยกันเลยนะ และบางคนที่อยากมีบุตรมีลูกมีโอกาสนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับ งานประเภทแบบ เพชรพลอยได้ เกี่ยวกับแม่และเด็กได้ เสื้อผ้าอาภรณ์เกี่ยวกับแม่และเด็ก สินค้าเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับเพชรกับพลอย เพราะว่าผู้หญิงดาวศุกร์เนี่ยเขามีความร่ำรวยมากๆ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ งานเกษตรกรรม เกษตรกรอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพลังงานของ The Empress คือ ผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมด คือทำอาชีพประมาณนี้คือประสบความสำเร็จนะคะ มาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะ ความสุขสบายของคุณคือความร่ำรวยในทุกๆด้านของคุณนะคะ จงแบ่งปันความสุขและความอุดมสมบูรณ์ให้เขาได้ลิ้มรส เมื่อนั้นคุณจะอิ่มเอิบ กับโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามานะ นอกเหนือจากว่าเขาจะเป็นคนที่มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ยังเป็นคนที่รักครอบครัว รักคนอื่น ห่วงใยคนรอบข้างมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ ตัวคุณนะเป็นพลังงานไพ่ใหญ่เกิดขึ้นแบบ โหแทบทุกใบเลยนะคะ พลังงาน มีทั้งดี แล้วก็ไพ่ที่ออกมาเตือนนะ เดี๋ยวเราจะทวนให้คุณอีกครั้งนะคะ ก็เป็นพลังงานของเกี่ยวข้องโดดเด่นมาเลยกับชาวราศีเมษนะ แล้วก็พลังงานของธาตุลมนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วเกี่ยวข้องกับพลังงานของ The Empress ก็คือคนวันศุกร์นะ The Lover ก็จะโดดเด่นในคนที่เป็นชาวราศีเมถุนนะคะ Temperance ชาวราศีธนู ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณได้เกี่ยวข้องกับคนหลากหลายพลังงานมากๆ แล้วก็ ตัวคุณเองนะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นสถานการณ์แบบกระทันหันบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณจะได้รับรู้รับทราบ บางคนมีบุตรมีลูกแบบกระทันหันคิดอยู่เอ๊ะเอายังไงดีนะคะ ก็ เป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับเรามองนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับ ตึกราซ่อมแซม หรือมีเรื่องที่ต้อง รีโนเวทบ้านร้าน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ และสิ่งที่ต้องระวัง ก็คือสภาวะอารมณ์ของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่า ตัวคุณเองเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะนะ อารมณ์ในช่วงนี้อาจจะแบบ โมโหอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือดูแลสุขภาพร่างกาย การเจ็บป่วยแบบกระทันหันก็ได้ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ The Empress 2ใบคือคนที่ค่อนข้างมีน้ำหนักตัวค่อนข้างอวบ นะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ไขมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขามีความสุขอาหารการกินเขาเยอะนะคะ แล้วก็มีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจสุขภาพตัวเองนะ เป็นไพ่ที่ดี ออกมาดีนะคะ มุ่งมั่นเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะคะ ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมของชีวิต เป็นสายปฏิบัติคนหนึ่งเลยนะคะ ทั้งหมดนี้คือพลังงานของคุณนะ Judgment คือผลของอดีตที่ผ่านมา โชคชะตานำพา เป็น Destiny จริงๆมันเป็นความลับของสวรรค์นะคะ ขอให้คุณเข้าใจว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตัวคุณเองเป็นคนที่เข้าใจชีวิตเลยนะคะ แล้วก็สิ่งรอบข้างของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รักหรือพลังงานของคนในครอบครัว เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็ บุตรบริวารนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ นะ ก็ขอให้คุณไม่ต้องเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะ กับสิ่งที่คุณเจอนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณในเดือนตุลาคมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะนะ ขอบคุณมากเลยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ